ขุนพันธ์มือปราบจอมขมังเวท ชีวิตของขุนพันธรัตนราชเดชเป็นชีวิตที่มีค่าต่อพื้นแผ่นดินใต้และเมืองไทย ลมหายใจของท่านโลดแล่นอยู่ท่ามกลางหมู่โจรผู้ร้ายไม่เฉพาะผู้ร้ายในภาคใต้เท่านั้นแต่ที่ไหนประชาชนเดือดร้อนจากโจรผู้ร้ายชุกชุมตำรวจอื่นปราบปรามไม่สำเร็จกรมตำรวจก็จะส่งตัวขุนพันธ์ไปปราบทุกถิ่น ขุนพันธ์เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธร8แต่เดิมท่านมีอาวุธประจำกายคือปืนต่อมาได้ฝึกวิชาคงกระพันชาตรีนับตั้งแต่นั้นมาท่านก็ไม่เคยแตะปืนอีกเลย ในการปราบปรามผู้ร้ายขุนพันธ์ใช้วิชาเพลงมวยและสนับมือในการปราบปรามเสือร้ายต่อมาในภายหลังขุนพันธ์ได้รับมอบดาบเหล็กน้ำพีศาสตราวุธที่เชื่อกันว่าเป็นดาบที่ตกทอดมาจากพระยาพิชัยดาบหักฝักดาบมีผ้าแดงห่อหุ้มต่อมาดาบเล่มนี้ถูกเรียกว่าดาบแดง ในระยะหลังในการออกปราบโจรร้าย ขุนพันธ์อาศัยเพียงแค่ดาบและสนับมือในการปราบปรามจนได้รับฉายาว่าขุนพันธ์ดาบแดง ครั้งหนึ่งท่านกำราบโจรร้ายกลุ่มหนึ่งประกอบไปด้วยเสือฝ้ายเสือดำเสือมเหสวนโดยการปราบปรามครั้งนี้จนแถบฝั่งใต้ล้วนร้ายกาจทั้งสิ้นดังนั้นขุนพันธ์จึงต้องใช้กลยุทธ์ข่มหนามอาทิเช่นการตัดหัวเสียบประจานหน้าโรงพักเอาหัวโจรร้ายมาทำเป็นที่เขี่ยบุหรี่เช่นหัวของเสือหมายแห่งสุราษฎร์ธานี ตอนที่ขุนพันธ์กลับมาอยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราชก็มีเรื่องเล่ากันว่าตอนนั้นมีเสือใหญ่อยู่10 ตัวล้วนเป็นศิษย์หลวงพ่อช่วยเมืองนครศรีธรรมราชผู้ซึ่งเป็นพระมีวิชาแก่กล้าทางไสยศาสตร์หรือกฤตยาคมขุนพันธ์เคยเรียนวิชาด้วยผู้หนึ่งเมื่อท่านขุนพันธ์กลับมาอยู่ในตำแหน่งสำคัญระดับภาคท่านมีประกาศสิทธิ์สั่งให้ผู้ร้ายทั้ง10 คนนั้นเลิกพฤติกรรมเยี่ยงโจรให้กลับใจโดยให้บวชเป็นพระภิกษุหากไม่ทำตามคำร้องนั้นขุนพันธ์จะยิงทิ้งทุกคนเล่ากันว่าประกาศสิทธิ์ของขุนพันธ์ทำให้เสือร้ายส่วนใหญ่ปฏิบัติตามโดยดีมีเพียงเสือข่อยรายเดียวที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งของขุนพันธ์ เสือข่อย ไม่ยอมเลือกทางเดินที่ขุนพันธ์เลือกให้ซ้ำร้ายยิ่งท้าทายอำนาจกฎหมายบ้านเมืองด้วยความเชื่อว่าตนนั้นเป็นศิษย์หลวงพ่อช่วยผู้ที่แก่กล้าวิชาอาคมศิษย์สำนักเดียวกับขุนพันธ์จึงคิดว่าขุนพันธ์จะยกเว้นแต่ปรากฏว่าขุนพันธ์ทำตามที่พูดไว้ ท่านยิงเสือข่อยแต่ยิงไม่เข้า จึงสั่งให้ลูกน้องฆ่าเสือข่อยโดยสวนทวารจนถึงแก่ความตาย เรื่องเล่าเสือร้ายในหมู่บ้านของชาวปักใต้ทั้งเรื่องจริงบ้างและเรื่องที่เขียนเสริมเติมแต่งคือตำนานอมตะของวีรบุรุษพริกขี้หนูที่นามว่าขุนพันธรัตน์ราชเดชขุนพันธ์ เป็นบุคคลที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าตำแหน่งใดยศใดยกย่องนับถือและกล่าวถึงเนื่องจากท่านเป็นแบบอย่างที่ดีของตำรวจ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมถ้าถูกใจโปรดกดไลค์และ Subscribe Channel สยามสยองและกดติดตามทางเพจสยามสยองด้วยขอบคุณมากครับ